EVEANDBOY Beauty Store สัญชาติไทยที่ได้มาเปิดสาขาใหม่ที่ป่าตองค่ะนำภูเก็ตนะคะไปสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ บริษัท EVEANDBOY จำกัดเขาได้ร่วมกันกับภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ จัดงานเปิดตัวสาขาใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ตค่ะ โดยมีนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมาเป็นประธานในการเปิด พร้อมด้วยนายหิรันตันมิตรนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท EVEANDBOY จำกัด นายประวิทย์จันยาสิทธิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองภูเก็ต และนางสาวนรัตนาคชารัตน์เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะ รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ประชาชนค่ะ มาเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ภายในงานบรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยสีสันนะคะ มีทั้งสีชมพูที่เป็นสีของแบรนด์นะคะแล้วก็จะมีแฟชั่น รวมถึงกิจกรรมสุด exclusive ที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของแบรนด์ด้วย พร้อมกับมอบประสบการณ์ในการช้อปปิ้งใหม่ให้กับสาย beauty ได้มาเช็คอินริมทะเลภูเก็ตค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ย้ำค่ะว่าโครงการนี้จะเป็นความร่วมมือที่จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ผสานความสวยงาม ความงดงามของแฟชั่น วัฒนธรรมริมทะเลได้อย่างลงตัว สะท้อนถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในช่วงของ Green Season สร้างรายได้แล้วก็เพิ่มโอกาสนะคะให้กับชุมชนในพื้นที่ได้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ